แฟนลูกยางแห่ชื่นชมมดวิภาวีหัวเสาที่ลงมาแทนอัชราพรหลังโชว์ร่างทองเกมดวลแคนาดาใน VNL 2023 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกนัดที่ 2 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลกลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดาอันดับ 14 ของโลกวันนี้เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทย ส่งวิภาวีสีทองลงเล่นเป็นตัวจริงแทนเพียวอัชราพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทย มีอาการบาดเจ็บในเซตที่ 4 เกมพ่ายอิตาลี 2-3 เซต เริ่มเซตแรกมดวิภาวีโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยเกมรับแดนหลังได้ดีมากแถมขึ้นตบทำแต้มได้สูงสุดของทีมชาติไทยร่วมกับ 2 ตัวตึงไทย อย่างพิมพิชยากกรำและชัชชุออนโมกศรีเรียกเสียง ชื่นชมจากแฟนๆลูกยางเป็นจำนวนมากอาทิ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าโอ้ยมดดอยคนลุก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าวิภาดีดีจัง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามดดอยที่ไม่ดอยยา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าวิภาวีสีทองเล่นโหดมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแคนาดางงวางหมากปิดบิ่มบีมให้ตัวเล็กบินมาจากไหนฟ้า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าวิภาวีวันนี้เล่นสุดยอดมากเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าวิภาวีต้องยกให้นางนะวันนี้เซตแรกมาดีมาก